จะให้กูแอร์ airdrop หมอไหม
ケアパッケージ。敵を発見しました。まだ
ไอ้เหี้ย
攻撃を受けています。シールドをリチャージ中です。
ว่าละแม่งเล่นอะไรอะระวังโดดไม่ได้กูก็ว่าอยู่โอเลยขึ้นไปสุด
出ています。精神を統一しています。
แม่งเอ้ยเมื่อกี้ก็คิดว่าไปแบบไอ้เหี้ย
ベールを外します。
ไม่คือ กระโดดอะแม่งจะอันนี้ไงไม่คิดเลยว่ากูต้องมาตกอะไรอย่างนี้กูเวลร้อยสักที